สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่ Central Nakhon Pathom นะครับ ก็มางานปริญญาญาติเนาะ อย่างที่เคยเกริ่นเอาไว้ในคลิปวังท่าพระครับ ก็มาดู Central Nakhon Pathom กัน และคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปที่ผมปฏิวัติ การทำคลิปให้ก้าวหน้าอีกขั้นนะ โดยการใช้ไม้กันสั่นครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะ เพื่อมาแก้ปัญหา การถ่ายเดี๋ยวค่อนข้างเวียนหัวอะไรมาเป็นเวลานานนะ หลังจากที่ท่านผู้ชมหลายฝ่ายเรียกร้องมาครับ นี่ครับก็ ผมมาอยู่ที่ Central Nakhon Pathom นะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นห้าง3ชั้นนะ มีเพดานอะไรสวยงามครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วย อัตลักษณ์ของนครปฐมเขานะ เดี๋ยวก็จะมีสวนข้างนอกด้วยครับ แล้วเราก็จะไปดูกัน ผมเองก็เดินแบบสดๆเลยนะ ไม่รู้อะไรเลยนะ มาครั้งแรกสุดครับ เดี๋ยวขึ้นไปถึงชั้น3ก่อน ก็ถ้านิ่งขึ้นก็คอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ใช้ไม้กันสั่นแล้วจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ ถือโดยการใช้มือถือ 100% ครับ โอเคครับ นี่ก็มีชั้น กลางแจ้งเนาะ แล้วก็ อ๋อ เป็นชั้นผู้ชั้น2เลยนะ ก็จะเป็นห้างยาวๆไปข้างบนเลยครับ ไม่รู้ชั้นบนมีอะไรนะ เป็นโรงหนังหรือเปล่า ผมคำมั่วเลยนะตอนนี้ พอออกมาครับ ก็จะเป็นลานกลางแจ้งนะ ก็จะมี น้ำพุโอ้ ดูหรูหราอยู่นะ ก็จะมีเป็นเครื่องเล่นอะไรด้วยนะเนี่ย ภายในครับ โหดูบรรยากาศดูสดชื่นอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกอีกทางนึงครับนี่ อ๋อจอดไปทางสวนได้ครับข้างนอกห้าง แล้วก็จะมีรถ shuttle bus ครับรับส่งผู้โดยสารไปยังศิลปากรสนามจันทร์นครปฐมด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองนั่งกันดูด้วย นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปแสดงความยินดีกับญาติพี่น้อง กับรุ่นน้องครับ แล้วก็จะมีร้านขาย figure ด้วยนะ เราเห็นก็สแลมดังกับนารูโตะโดเรมอนชินจัง ทำไมไม่มีดราก้อนบอลวะ อันนี้เป็นน้ำพุครับ นี่เห็นป้ายแล้วนะ Central Nakhon Pathom นะ อลังการมากนะตรงนี้ reaction มันจะตื่นเต้นนิดนึงนะ มาครั้งแรกนี่ เป็นห้างที่ผมอยากมานานมากแล้วนะที่นี่ และนี่ครับก็ออกไปก็จะเห็นทิวทัศน์ตัวเมืองนครปฐมนะ แล้วก็จะมีแผนที่อยู่ตรงนู้นด้วยครับ ก็จะติดกับพระราชวังสนามจันทร์นะ เข้าไปนิดนึงครับก็จะเป็นศิลปากรเลี้ยวขวาตรงไปก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ครับ อ๋อก็มีเป็น อันนี้เขาตกแต่งเป็นแบบจีนๆหน่อยนะเพราะว่า เป็นวัตถุจีนนะเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อย นี่ เดี๋ยวนี้ก็เลื่อนลงได้ในไม้กันสั่นนะ เพราะสวนก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดครับก็จะเป็นสวน กลางห้างนะนี่เลย เขาทำออกมาได้อย่างร่มรื่นเลยนะ เซ็นทรัลนครปฐมครับ เหมือนตัว A ของเซ็นทรัลนครปฐมเขาจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมครับก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ดีเนาะ อ๋อนี่ก็เป็นส่วนดาดฟ้าแต่ว่าการเลื่อนขึ้นลงอะไรโดยใช้ฟังก์ชันไม้กันสั่นอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญนะ แต่อยากจะทดสอบว่า มันช่วยให้คลิปมันนิ่งขึ้นหรือเปล่านะเมื่อเทียบกับ การใช้มือถือทำที่ทำมาเป็นปีอ่ะ อ๋อนี่มีอีกโซนหนึ่งครับก็จะเป็นโซนของเซ็นทรัล น่าจะเป็นทางวนมาเนาะ แล้วก็มีบันไดเลื่อนลงโอเค เดี๋ยวค่อยตัดมาอีกจุดหนึ่งนะเพราะว่าในห้างไม่น่ามีอะไรละผมขอ survey ก่อน มาต่ออีกจุดหนึ่งครับผมมาอยู่ชั้น2นะก็ ในโซน outdoor ก็จะมีเป็นสนามเด็กเล่นอยู่ด้วยนะ นี่ครับก็มองเห็นลานข้างนอกครับก็สวยดีนะ โอเค เดี๋ยวเราลองลงไปที่สวน กลางห้างหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยครับ ก็จะมีโอ้ มีสกายวอล์กด้วยอ่ะ อ๋อแล้วก็มีพวกชั้นลอยแล้วก็เป็นบันไดที่สามารถลงไปยังชั้นหนึ่งได้ด้วยนะ เห็นบอกว่านี่จะเป็นลานที่ชื่อว่าลานส้มโอนะก็น่าจะเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของนครปฐมเขาครับ ก็จะเชื่อมต่อกับทางสวนอาหารของเขาได้ด้วยนะเป็นปฐมสโมสร นี่ครับก็ไปกันตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะ เป็นทางลาดไปเลยครับให้ความรู้สึกเหมือนผจญภัยเหมือนกันนะ ผมชอบการออกแบบเขาอะให้อิงกับองค์พระปฐมเจดีย์ครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยนี่ อันนี้คือรถบัสครับ shuttle bus ของ ศิลปากรนะเข้าไปศิลปากรพระราชวังสนามจันทร์ได้ฟรีเนื่องจากเป็นรับงานรับปริญญานะรถตอนนี้ก็ออกไปแล้วครับจะออกทุก15 นาทีนะเดี๋ยวผมเองก็ต้องนั่งรถคันนี้ไปงานปริญญาญาติเช่นกันนะ โอเคครับก็นี่ครับเราก็เห็นนะอ๋อนี่น่าจะเป็นด้านหน้าของเซ็นทรัลนครปฐม เซ็นทรัลนครปฐมครับ feel ได้มากครับตรงนี้ ก็เป็นสกายวอล์กแบบเดินลงมาโดยตรงได้เลยนะ เป็นทางลาดครับ นี่แล้วก็การตกแต่งก็จะมีความเป็นส้มโอนะ ผลไม้ประจำจังหวัดครับ นี่ครับก็เลื่อนดูหลายๆทางนะ โอเคไปกันต่อ ก็จะเดินว่าเดินลงยาวๆอย่างนี้ได้เลยนะนี่ ไฮไลท์สำคัญคือมองไปตรงนั้นอ่ะด้านหลังป้ายโลตัสก็จะเป็นองค์มหาองค์พระปฐมเจดีย์ครับ สัญลักษณ์แลนด์มาร์คของนครปฐมเขานะ ลานจอดรถก็อยู่รอบๆนะครับมีทั้งชั้นใต้ดินแล้วก็ ชั้นลอยไปกันต่อ โอ้ตรงนี้จะเป็นสวนเป็นลานน้ำพุแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเราเดินตรงมาครับรู้ตัวทีแล้วก็ลงมาตั้ง2ชั้นแล้วนะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสวนของเขานะครับผมก็จะมีเป็น ลานเดินกว้างครับแล้วก็เข้าไปเป็นน้ำพุนะ มีเป็นห่วงยางนะครับเหมือนกันคนตกน้ำอ่ะ ก็สามารถเดินวนได้รอบหนึ่งเป็นการตกแต่งด้วยไม้ไผ่ครับ ความลึกอยู่ที่ 1.50 เมตรนะก็ประมาณหนึ่งเลยครับห้ามว่ายน้ำนะถ้าเด็กตกไปก็อันตรายได้เหมือนกันครับ มีห้องน้ำอยู่ด้วย แล้วก็เป็นสะพานครับชื่อว่าสะพานคลองถมนะ นี่ครับคือสวนสาธารณะประจำค่าเขาครับชื่อว่าสวนส้มโอตรงนี้เลยนะ ก็จะมีทั้งปฐม แอคทีฟปฐมเพกาวอะไรพวกนี้ครับเป็นแนวสนามเด็กเล่นนะ อ๋อดอนถมไม่ใช่คลองถม ก็จะตกแต่งไปด้วยลวดลายครับอันนี้ก็จะเป็นพระราชวังสนามจันทร์นะพระราชวังของร.6 กับ องค์พระปฐมเจดีย์ ตรงนี้เลยนะ นี่มีป้ายนครปฐมอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปี67นะ มีทางขึ้นอีกด้านหนึ่งด้วยนะเนี่ย อันนี้มันเป็นคล้ายทางขึ้นไปชมวิวหรือเปล่านะ ค่อยๆสำรวจไป อันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นด้วย มีอีก จุดหนึ่งครับ เป็นสนามบาสเกตบอล ตัดมาจุดนะส่วนนี้ก็จะเป็นลานออกกำลังกายด้วยครับ กับสนามบาสเกตบอลน่าจะเป็นโซนปฐม Active Playground ของเขาอะ แล้วเบิร์กับสกายวอล์กสู่ตรงกลางนี้เราสามารถวิ่งได้เลยนะ เป็นลานออกกำลังกายครับ ผมจะเน้นถ่ายเฉพาะส่วนตรงนี้นะ เพราะว่าส่วนห้างก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ในส่วนห้าง indoor ฮะ อันนี้ก็ร่มรื่นดีนะ เป็น สวนสาธารณะที่ดีแห่งหนึ่งของนครปฐมเลย ได้ feel สกายวอล์กสวนเบญจกิติเหมือนกันนะ นี่ครับก็ อันนี้ก็จะเป็น dog park แล้วนะ ในสวนสำหรับสุนัขครับ กับสนามเด็กเล่นนะตรงนี้ ตกแต่งเวลาส้มโอเลยนะ เดี๋ยวเราต้องมาเจาะกันใหม่ครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะบุกเข้าห้างกลับเข้าไปยังห้างแล้วครับ นี่นะส้มโอครับเพียบเลย อ๋อ นี่เป็นทางชมต้นไม้นะ คือสวนรายละเอียดเยอะมากอะแบบดูมีอะไรเยอะไปหมดเลย แล้วตรงนั้นก็เข้าไปยัง ลานจอดรถครับ อ๋อ นี่ก็จะเป็นสวนอีกจุดหนึ่งด้วย เขาเรียกว่าอะไร rooftop garden ก็อยู่ตรงกลางห้างอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เดินกลับมาจุดเดิมแล้วนะ คือเรียกว่ามาวนไปทิศนึงพอดีอ่ะ เนี่ย Central Nakhon Pathom ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นอีกจุดหนึ่ง เอ้าก็จุดเดิมเนี่ยเราเดินวนกลับมาแล้ว
ไม่ยอมมาไม่เขียนอะไรขนาดนั้น
มาตอนเด็กจะไม่เลิกเรียนกันอ่ะ ถ้าเด็กเลิกเรียนกันแล้วสนุก โอเค เราลงกันลงได้ไหมวะ ได้ครับ ก็จะมีที่นั่งพักแบบยืดลอยอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ทางเข้าห้างครับอันนี้จะเป็นโซนของ food court แล้วก็ลงมาก็จะเป็น ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนของชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไป ถ่ายอะไรเก็บตกมันมา ไปกันต่อ เซ็นทรัลนครปฐมนะ นี่ก็คือสกายวอล์กที่เราผ่านมานะ ก็มีมาสคอตอะไรต่างๆของนครปฐมมากมายครับผม นี่นะ ทำได้น่ารักมากอะตะมุตะมิด้วย เป็นมาสคอตตัวหมูต่างๆครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ปีนป่ายรูปส้มโอครับก็สำหรับเด็กนะ ให้ feel เมกาปาร์คของ เมกะแถวบ้านผมอะ ใช่เลย และนี่ครับโค้งขึ้นไปเซ็นทรัลนครปฐม อ๋อนี่ก็สวนนี่ก็มองอีกฟากหนึ่งนะ ออกไปทาง สระน้ำครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ครับเป็นลวดลายกล่องไม้ครับทำเป็นครับว่านครปฐมนะ มุมนี้สวยครับ คลิปน่าจะยาวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่เป็นเพกาวของเขาแล้วนะ ก็จะมีเครื่องเล่นชิงช้าหลากหลายรูปแบบครับ แล้วก็รูปลายส้มโอด้วยนะ ตรงไปยัง dog park ครับ หมดแล้วเนาะ นั่นเนี่ยรถบัสมาอีกรอบแล้วครับนี่ครับเป็นรถบัสที่จะ ออกทุกๆ15 นาทีนะเชื่อมระหว่างเซ็นทรัลนครปฐมครับก็ จะมีคนมารอเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อไปยังศิลปากร ไปต้อนรับบัณฑิตสมสง่าศิลปากรของเรานะ ก็มากันแล้วครับเป็นรถแบบ รถร้อนนะ นี่ครับสามารถมาขึ้นกันได้ตรงนี้เลยนะ โอ้คนก็ขึ้นกันมากมายครับล้นหลามเลยนะ เพื่อมาแสดงความยินดีกับบัณฑิตสมสง่าศิลปากรนะ แต่ว่าผมเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งดีกว่า อยากเก็บตกแล้วก็หาอะไรกินก่อนด้วยนะ เป็นรูปน้องๆหมูๆนะ โทษครับ นี่มาดูสวนเพิ่มเติมครับ ตรงนี้ก็สวยนะ ไอ้รูปหมูนี้เรามองเห็นจากข้างล่างเนาะ โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วนะสำหรับ Central Nakhon Pathom ครับผมว่า น่าจะหมดละ จุดพักก่อนนะตอนนี้ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะครับก็ช่องตอนนี้ก็หวังว่าจะอัปเกรดขึ้นไม่มากก็น้อยด้วยไม้กันสั่นนะ โอเคครับประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ